วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้ง ที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ก็ขอบคุณนะคะ โอกาสในวันนั้นนะคะที่ได้ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร จนกลายมาเป็น 5 ปีในวันนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เข้ามานะคะ Panda เป็นบริษัทที่เมื่อได้เข้ามาแล้ว ไม่เคยคิดที่อยากจะลาออกหรือไปหางานใหม่เลยค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 ที่ให้ความปลอดภัย มั่นคง และก็อบอุ่นที่สำคัญนะคะ บริษัท มีสวัสดิการดีๆนะคะ support ให้พนักงานทุกๆ คน เพื่อให้พนักงานมีชีวิตที่ มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนค่ะ
คือแพนด้าวันนี้ที่ก้าวไกล
ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับแหวน 10 ปีครับเพราะว่าคือทำงานมาตลอดระยะเวลา 10 ปีก็มีความสุขกับการทำงาน ได้เล็งเห็นคุณค่าของฟันเฟืองชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นนี้ทำให้ ผม พร้อมและยินดีที่จะทำงานด้วยความเต็มใจต่อไป
ใจว่านี่คือฝีมือเรา
พี่นะคะ ระยะเวลา 20 ปีที่ทำงานกับ Panda Jewelry เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมาก ก็เป็นธรรมดานะคะสำหรับ เวลาที่เราทำอะไรแล้วมีความสุข เวลามันจะผ่านไปเร็วโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว นะคะการทำงานที่ Panda เนี่ยพี่ไม่รู้สึกว่าเป็นแค่ที่ทำงานสำหรับพี่แล้วมันเป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งโรงเรียน เป็นทั้งคลินิกเล็กๆ ในบางกรณีสำหรับพวกเราด้วย ที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะก็ได้รับความรักความอบอุ่น ความมั่นคง แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีหัวหน้างานที่ดี เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก อยู่ตลอดเวลา อันนั้นน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ พี่ทำงานที่นี่ได้อย่าง ยืนยาวมาจนถึง 20 ปีนะคะ
รักแพนด้าเลยค่ะ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองเลยนะคะ ทุกวันนี้อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะแพนด้าค่ะ มีเพื่อนร่วมงานและทุกสิ่ง ให้กับเราอะค่ะ มีลูก มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีเพื่อนๆร่วมงานที่ให้ คำแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ชอบและรักที่สุดเลยค่ะ ให้ความมั่นคงกับเรา นี้ก็ภูมิใจและดีใจนะคะ ที่จะได้รับแหวนรุ่น 20 ปี อีกครั้งหนึ่ง และจะขออยู่ต่อไป จะได้รับแหวนรุ่ม 30 ปี 35 ปี อยู่นานๆ จนกว่าพี่เขา จะไม่ยอมรับค่ะ
แต่งเติมสีสันโลกงามขึ้นมา คือแพนด้าวันนี้ที่ก้าวไกล จากดวงใจสีเขียว
บริษัทนี้คือให้ความมั่นคงค่ะ อยู่แล้วมีความสุขแล้วเราก็มีครอบครัวสามารถ มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ภูมิใจค่ะที่อย่างหนึ่งก็คือที่บริษัทเล็งเห็นความสำคัญของพนักงาน เพื่อที่จะให้พนักงานได้มีความภาคภูมิใจ
ภูมิใจมากครับที่ได้ฝึกเด็กออกมา มีฝีมือดีทำงานให้แพนด้าได้ อย่างสวยงามครับ ขอบคุณมากที่ให้โอกาสเรามาฝึกงานมาทำงานที่นี่ สร้างฝีมือแล้วก็ ดูแลเราดีมากครับ เราอยู่นี่ 30 ปีแล้ว เราอยากให้น้องพี่น้องกับ เพื่อนอยู่ที่นี่นานๆ เพราะว่าที่นี่อบอุ่นเหมือนบ้านกันเราครับ
ที่ดีคือหัวใจ แพนด้าจิวเวลรี่
ก็มีความผูกพันนะครับว่าเราอยู่มาไปเรื่อยๆปีต่อปีมันก็เลยเป็นว่าผูกพันไปเรื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานกับผู้บังคับบัญชาไม่ถึงอยู่ได้ถึง35 ปี ก็บอกว่า ต้องดูจุดเด่นของเขาแพนด้าก็เหมือนบ้านหลังที่สองเงินส่งลูกเรียนหนังสือซื้อบ้านแพนด้าเป็นคนให้ ก็ฝากให้น้องๆทุกคนว่า ก็ช่วยกันรังสรรค์แพนด้าให้อยู่ถึงสัก100 ปี ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ก็ขอกล่าวก่อนเลยว่าขอขอบคุณบริษัทที่เห็นคุณค่า เห็นพนักงานทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ถึงได้จัดงานรับแหวนเกียรติคุณให้ ต้องขอบคุณบริษัทมากๆค่ะ แล้วก็อยากฝากถึงน้องๆน้องๆลูกๆด้วยว่าพี่รับแหวน 35 ปี ก็อยากให้น้องๆก้าวมาถึงพี่ แล้วก็ ปีนี้บริษัทครบ 50 ปีแล้วขอให้บริษัทแพนด้าก็อยู่เจริญรุ่งเรืองไปอีกร้อยๆปีเลยค่ะ
ภูมิใจมากครับภูมิใจจริงแล้วก็ภูมิใจและขอบคุณที่เขาให้โอกาสเรา แล้วก็จากเด็กธรรมดาจากผู้บริหารแล้วก็จากเพื่อนๆจากทุกคนอ่ะครับตั้งแต่พี่ปีดาคนแล้วก็พี่ประโมทคนที่คือขอบคุณพี่ก้อยด้วยคนหนึ่งที่เขาจากที่เขาเห็นเราเป็นเด็กธรรมดาให้เรามาเป็นซุปเป็นหัวหน้าเป็นอะไรแค่นี้ นั่นแหละเขาให้โอกาสเราเราก็พยายามทำให้ดีสุดทำ จนเท่าถึงเท่าทุกวันเนี้ยขอบคุณพี่ก้อยขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่ปานีเขามองเห็นเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวเพื่อแพนด้าเพื่อตัวเราแล้วก็ส่งต่อให้เด็กๆให้เขามีความรู้สึกเหมือนเราอ่ะก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆให้โอกาสผมแล้วก็ทำให้ผมและชีวิตครอบครัวผมดีขึ้นครับ
คือแพนด้าวันนี้ที่ก้าวไกล จากดวงใจสีเขียวรวมเข้าเป็นดวงเดียวกัน เพื่อร่วมสร้างสรรค์ด้วยคุณธรรมในใจ
ให้ดวงดาวน้อยๆลอยเด่นงามในแดนไกล ได้ภาคภูมิใจว่านี่คือฝีมือเรา
5 ปีแล้ว เย้ 10 ปีแล้ว เย้ 20 ปีแล้ว เย้ 30 ปีแล้ว เย้ ดวงจิตผูกพันนิรันดร
บ้านที่เรามารวมกัน เพื่อร่วมสร้างสรรค์ด้วยคุณธรรมในใจ ให้ดวงดาวน้อยๆลอยเด่นงามในแดนไกล ได้ภาคภูมิใจว่านี่คือฝีมือเรา